สวัสดีครับพี่น้องพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์ต้นสัปดาห์เวลา สิบนาฬิกา ที่ Channel ของ Sophia Media เช้าวันนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า ผู้ทรงพระชนอยู่ซีรีส์นะครับซึ่ง เป็นตอนสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับผมเชื่อว่า สัปดาห์นี้เนี่ยตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารเนี่ยหลายที่มีค่าย นะจริงๆผมก็ถูกเชิญไปค่ายด้วยแต่เผอิญว่า ติด ที่ เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยมีโปรแกรมว่าจะจัดทัวร์ตุรกีในช่วงนี้พอดีแล้วก็ พอปฏิเสธเข้าไปอีกอาทิตย์หนึ่งทัวร์ก็ cancel ยกเลิกผมก็เลยไม่ได้ไป นะฮะแล้วก็เลยไม่ได้ไปค่ายแล้วก็เลยต้องอยู่กรุงเทพดังนั้นก็อยู่กรุงเทพก็เลยได้เตรียมหลายสิ่งหลายอย่าง นะไม่ว่าจะเป็น เนื้อหาของเดือนถัดไปไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ที่จะเขียนไม่ว่าจะเป็น โปรแกรม นะฮะโปรแกรมใหม่ๆที่ไอเดียไว้แล้วก็มาดูข่าวข่าวหลายสิ่งหลายอย่างโอเคเรื่องบ้านเมืองก็ มันก็รันของมันไปตาม ที่ควรจะเป็นนะฮะความวุ่นวายหรือความโกลาหลเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะถ้า เมื่อความร่วมมือมันไม่ลงตัวนะครับแต่ที่น่าตระหนกตกใจเพิ่มขึ้นอีกคือเขาบอกว่า เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ภาวะโลกร้อนจบลงแล้วเราก็อ่านหัวข้อข่าวเราก็เออดีใจเออจบลงแล้วยังไงต่อ เข้าสู่ภาวะโลกเดือด global warming กลายเป็น global boiling boiling ก็คือ ถูกต้ม ให้มันเดือดก็คือร้อนกว่าเดิม แล้วก็ทาง นักวิทยาศาสตร์เขาก็ประเมินว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ double El Niño ก็คือร้อนแล้วนะฮะ ร้อนเพิ่มไปอีกเป็นสองเท่า double เลย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเราก็เข้ามาแล้วครับเราก้าวเราก้าวเท้าเข้าสู่โลก ที่กำลังเปลี่ยนไป และแน่นอนพอเราพูดเรื่องโลกที่กำลังเปลี่ยนไปเนี่ย หนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายที่ยอห์นเขียนคือวิวรณ์นะนี่ผมเอาวิวรณ์มาประชาสัมพันธ์นะพูดเพื่อให้มันเข้าเรื่อง เกิดการเตรียมตัวเกิดการ ตื่นตระหนกเกิดการ ปรับ ก็เรียกอะไรปรับปรุงการดำเนินชีวิตหลายแห่งบางคนก็โทรมาชวนผมบ้างบางคนก็เสนอนู่นนี่นั่นแม้แต่วิจารณ์ นะไปวิจารณ์ย้อนหลังในใน YouTube เกี่ยวกับคำสอนหรือว่าบทเรียนที่ผมทำขึ้นมาซึ่งซึ่งมันแน่นอนมัน เรื่องวิวรณ์ผมเชื่อว่าหลายคนตีตีความต่างกันไป แต่แกนของเรื่องเนี่ยก็คือพระเยซูเสด็จกลับมาแน่นอน นะฮะจะตีความถูกตีความผิดตีความ คลาดเคลื่อน ไม่เป็นไรแต่ที่แน่แท้พระเยซูกลับมาแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นเหมือนทุกท่าน ดังนั้นอย่าเอาข้อรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมาไปดิสเครดิตคนนั้นคนนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันบางทีเราเราสอนแค่ต่างกันอย่างเงี้ย ก็เป็นฟืนเป็นไฟเลยนะรู้สึกไม่พอใจหรือกีดกันคนที่จะมาฟัง มาฟังที่ผมจะบรรยายซึ่งผมก็เฉยๆนะผมไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของท่านแล้วก็ตัดสินใจของตัวท่านเองว่าท่านจะฟัง หรือไม่ฟังเชื่อหรือไม่เชื่อฟังแล้วไม่เชื่อก็ได้หรือหรือฟังแล้วเชื่อเพิ่มขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะเจตนารมณ์ของเราเนี่ยคือเราอยากให้ท่านพึ่งพาพระเจ้าพึ่งพาตนเอง แล้วเอาตัวรอด ในยุคสุดท้ายในยุคที่มันเต็มไปด้วยความโกลาหล ความวุ่นวาย ความ การหักหลังทรยศเนี่ยมันมีอยู่แล้วฮะเพราะไอ้นี่คือคำสอนหรือคำพยากรณ์ที่มันมีอยู่ล่วงหน้า แต่วันนี้พูดเรื่องอะไรอ่าในหัวข้อวันนี้นะฮะพูดเรื่องพระเจ้าของยอห์น นะเพราะว่าเราเน้นพระเจ้าของคนนั้นคนนี้มาจนวันนี้ตอนที่ห้าเนี่ยพระเจ้าของยอห์นอยู่ในวิวรณ์บทที่สี่ข้อสิบ นะฮะยอห์นได้บันทึกเหตุการณ์ ในสวรรค์บอกว่าผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่ท่านก็ทรุดตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งและนมัสการพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ตลอดไปเป็นนิจและถอดมงกุฎออกวางตรงหน้าพระที่นั่ง นะ เฮดของเราหรือหัวข้อของเราก็คือ ผู้ทรงพระชนอยู่อ่าก่อนเริ่มก็ ประชาสัมพันธ์หนังสืออีกนิดนึงนะฮะ กิจการอัครทูตนี่เรายังมีอยู่นะกับสำรวจพระคัมภีร์หกสิบหกเล่มอ่าท่านสั่งซื้อได้นะฮะราคาก็ ของอัครทูตนี่น่าจะสองร้อยหกสิบบาทถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็สำรวจพระคัมภีร์ใหม่นี้สามร้อยห้าสิบบาท นะถ้าท่านอยากรู้ว่าเราเหลืออะไรบ้างท่านเข้าไปในเพจของ SophiaMedia-BibleStudies ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกับเพจหรือว่า Channel นี้นะครับแล้วท่านก็เข้าไปแชททักเราใน inbox หรือกล่องข้อความบอกต้องสนใจหนังสือ นะและอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe นะฮะแล้วก็ถ้าท่านฟังท่านจะส่งสติกเกอร์ Super Chat Super Sticker ให้เราได้ท่านก็ สมัครกันมาหรือว่าท่านจะสมัครเป็นสมาชิกของ SophiaMedia เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท นะตอนนี้เรามีระบบท่านก็กดปุ่มตามที่อยู่ในแชทนะหรือสมัครที่หน้าเพจอันนี้นะก็คือการสนับสนุนเรานั่นเอง นะครับก่อนเริ่มก็ร่วมใจอธิษฐานครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่ง ที่กำลังเกิดขึ้น ที่กำลังคืบหน้าไป สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าว่าพระพรนี้จะอยู่ท่ามกลางเราเสมอตลอดไปจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในวิวรณ์เนี่ยแน่นอนพูดถึงอนาคตพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างบางกลุ่ม preterist ผมพูดหลายครั้งนะฮะ preterist คืออดีตนิยมเนี่ยเขาเชื่อว่ามันจบไปแล้วตั้งแต่คศเจ็ดสิบส่วนกลุ่ม futurist ยังเชื่อว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น เรียกว่ากลุ่มอนุรักษ์อนาคตนิยม นะอนาคตนิยมเชื่อว่า มันจะเกิดขึ้นแน่นอนและเป็นไปตามลายลักษณ์อักษรที่เขียนไว้ในวิวรณ์ แต่ในบทที่สี่เนี่ยไม่ได้พูดถึง อนาคตของโลกนะแต่พูดถึงบรรยากาศในสวรรค์อ่าเราก็พาท่านทุกคน เข้าไปดูนะฮะจุดเริ่มต้น ของเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงการยอมรับ ของเปโตรจนเปโตรได้ได้บอกว่าพระเจ้าหรือพระเยซูเนี่ยให้กุญแจแก่เปโตรนะฮะ แล้วก็ตอนสุดท้ายพระองค์ก็ตรัสอย่างนี้ครับ ขณะที่พูดคุยกันนะพระองค์ก็ตรัสในข้อที่ยี่สิบแปดบทที่สิบหกบอกว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าในพวกท่านที่ยืนอยู่ที่นี่ มีบางคนยังจะไม่ลิ้มรสความตายจนกว่าจะได้เห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในราชอาณาจักรของพระองค์ คือเราอ่านอย่างนี้เราก็คิดว่าหรือคนในยุคนั้นเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อเกือบ สองพัน ปีแล้วเนี่ยคิดว่าพระเยซูจะเสด็จมาเลยหรือ สาวกไม่ตายเลยเห็นอาณาจักรของพระองค์ไม่ใช่อาณาจักรบนแผ่นดินโลกแต่เป็นอาณาจักรสวรรค์ นะฮะเราเรา อ่านอย่างนี้เราก็เข้าใจเหมือนกัน แต่ผลปรากฏนี่ผ่านมาเกือบ สองพัน ปีแล้วตั้งแต่พระเยซูถูกตรึงตายบนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายตั้งแต่ ปีคริสตศักราชที่สามสิบสามนะฮะนี่สองพันยี่สิบสามอีกสิบปีก็จะครบ สองพัน ปี สองพันยี่สิบสาม ตามปีปฏิทินสากลนะ เล่ากันว่านะพอเพราะพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกทั้งหมดนะ เล่ากันว่ายอห์นเนี่ยถูกจับ เอาไปต้มนะฮะในหม้อขนาดใหญ่ที่เดือดเพราะว่าท่านประกาศ ศาสนาคริสต์หรือว่าประกาศเกี่ยวกับคริสตอส หรือเมสสิยาซึ่งเป็น นิกายย่อยของพวกยิวเนื้อในมุมมองคนต่างชาติเนี่ยมองว่ายอห์นเนี่ย ประกาศเรื่องของพวกยิวคือพระเยซูแต่จริงยอห์นไม่ได้ประกาศเรื่องศาสนายูดาห์นะยอห์นประกาศความเชื่อใหม่ นะฮะความเชื่อใหม่ก็คือในพระเยซูคริสต์นั่นเองท่านถูกต้มแต่ไม่ตายฮะรอดชีวิตก็เลยถูกส่งไปที่เกาะเกาะหนึ่งเรียกว่าเกาะปัตมอสนะฮะอยู่ทางใต้ หรืออยู่ทางเฉียงเฉียงมาทางใต้นะฮะทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเอเฟซัส อ่าถ้าเราดูแผนที่อย่างนี้เราก็จะเห็นมีเอเฟซัสสเมอร์นาเปอร์กามัม ทิยาทิลาซาดิสฟิลาเดลเฟียลาโอดิเซียนี่คือเจ็ดคริสตจักรที่ถูกเขียนในวิวรณ์นะฮะแล้วก็ปรากฏในวิวรณ์บทที่สองและสามนะแล้วก็เกาะปัทมอสเนี่ยคือสถานที่ที่ยอห์นเนี่ยได้เห็นนิมิต แล้วก็บันทึกเรื่องราวทั้งหมดให้เราได้อ่านกันจนถึงทุกวันนี้นะฮะแต่วันนี้เราจะโฟกัสที่บทที่สี่บทเดียว นะยอห์นได้ เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ทูตสวรรค์ของพระเยซูได้นำมาแล้วเขาก็เริ่มบันทึกนะหลังจากนั้นข้าพเจ้าเห็นประตูที่เปิดอ้าอยู่ในสวรรค์และพระสุรเสียง พระสุรเสียงแรก ที่ข้าพเจ้าได้ยินนั้นตรัสกับข้าพเจ้าเหมือนอย่างเสียงแตรว่า หมายความว่าโอ้โหสิ่งที่ยอห์นเห็นสิ่งที่ยอห์นได้ยินเนี่ยเป็นนิมิต ก็สอดคล้องกับสิ่งที่พระเยซูตรัสว่าจะมีคนหนึ่งเนี่ยที่ยังไม่ตายจะได้เห็นเนี่ย เขาก็เลยเชื่อว่าคือยอห์นนั่นเอง นะแต่มันมีข้อข้อ ขัดแย้งหรือว่าข้อคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันก็คืออาจจะเป็นยอห์นสาวกของพระเยซูหรือ อาจจะเป็นยอห์นคนอื่นก็ได้เขาก็เลยเรียกยอห์นที่เขียนในวิวรณ์นี้ว่ายอห์นแห่งปัทมอสนั่นเอง นะครับอ่ะเราก็ดูต่อนะฮะจงขึ้นมา บนนี้เถิดและเราจะสำแดงให้เจ้าเห็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้จงขึ้นมาก็คือจิตของจิตวิญญาณของยอห์นเนี่ยออกจากร่าง นะตามที่เราเข้าใจจากที่เขียนนะแล้วก็ขึ้นไปที่ไหนขึ้นไปยังสวรรค์นะฮะ อาจจะอาจจะเป็นนิมิตที่ที่ใช้เวลาเร็วมากดังนั้นยอห์นก็ว่าไป ที่แผ่นดินสวรรค์ที่ประทับของพระเจ้า นะครับแล้วยอห์นก็เห็นสิ่งนี้ฮะโอ้โหเลยนะในทันใดนั้นพระวิญญาณก็ทรงดลใจข้าพเจ้าข้าพเจ้าที่ว่าคือยอห์นนะและนี่แน่มีพระที่นั่งตั้งอยู่ในสวรรค์ และมีท่านผู้หนึ่งประทับบนพระที่นั่งนั้นเป็นไงฮะโอ้โหแสงสว่างรัศมีสีเขียวเลยนะเป็นมรกต แบบนี้เลยนะและท่านที่ประทับบนพระที่นั่งนั้นปรากฏเหมือนพลอยสีเขียวพลอยสีแดงและมีรุ้งรอบๆพระที่นั่งนั้นปรากฏเหมือนมรกตภาพประกอบก็ โอ้วาดได้สวยงามมากนะก็ขอบคุณคนที่วาดภาพนะเขาก็มีจินตนาการมีจินตภาพทำให้เราเห็น ภาพพจน์ชัดเจนยิ่งขึ้น นะต่อมา และรอบพระที่นั่งนั้นมีบัลลังก์อีกยี่สิบสี่บัลลังก์มีผู้อาวุโสยี่สิบสี่คนนะครับพี่น้องนั่งอยู่บนบัลลังก์เหล่านั้นทุกคนสวมเสื้อผ้าสีขาวและสวมมงกุฎทองคำบนศีรษะของพวกเขา บางคนก็ตีความว่าอ๋อนี่คือผู้ปกครองยี่สิบสี่คนนะแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมผมศึกษามาพอสมควร ตัวเลข ของอิสราเอลหรือตัวเลขเกี่ยวกับข้อมูลมากมาย หรือหน่วยวัดอะไรก็แล้วแต่เลขซ้ำที่ถูกใช้ในพระคัมภีร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลขสี่สิบไม่ว่าจะเป็นเลขเจ็ด เลขสิบสองมาจากสิบสองเผ่า นะฮะสิบสองสาวกยี่สิบสี่ บางคนก็บอกสิบคือสิบสองเผ่าตัวแทนสิบสองเผ่ากับตัวแทนของสิบสองสาวกนะแต่ชื่อของสิบสองสาวกเนี่ยอยู่ที่กำแพงของเยรูซาเล็มใหม่ไปแล้วในที่นี้ผมมองว่าเป็นตัวแทนของเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทั้งกลางวันและกลางคืน แบ่งคนละครึ่งสิบสองกับสิบสองอันนี้ส่วนตัวนะนั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงสัพพัญญู มองเห็นรายละเอียดของแต่ละวันผ่านชั่วโมง ผ่านผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่คน นะฮะอันนี้คือคือ สิ่งที่ศึกษามาแล้วผมวันนี้ผมย่อยให้กับท่านฟัง ยี่สิบสี่ผู้อาวุโสเนี่ยคือผู้ที่ อยู่มาตลอดตั้งแต่สร้างโลกจนถึงวันนี้และท่านเป็นคนรับผิดชอบแต่ละชั่วโมงแต่ละยามแต่ละโมงแต่ละยามแล้วก็รายงานต่อพระเจ้า ท่านเป็นเจ้าแห่งเวลา นะฮะผลปรากฏว่าอะไรผลปรากฏว่าทั้งหมดนะฮะ มาเข้าเฝ้าพระเจ้าในสิ่งที่ยอห์นเห็นในนิมิตตอนนี้ นะครับอ่ะต่อนะฮะแล้วมีฟ้าแลบเสียงครืนครืนและฟ้าร้องดังออกมาจากพระที่นั่งนั้น แล้วมีคบเพลิงเจ็ดอันจุดอยู่ตรงหน้าพระที่นั่ง คบเพลิงเหล่านั้นคือพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า นะฮะพูดเคยพูดหลายรอบเกี่ยวกับพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าคืออะไร เราก็ไปอ่านในอิสยาห์บทที่สิบเอ็ด นะฮะพระวิญญาณของพระเจ้าเจ็ดประการ ที่ส่งออกไปทั่วโลกให้ให้กับเราทุกคนดังนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูเนี่ยเราก็ได้รับพระวิญญาณทั้งเจ็ดด้วยซึ่งวันนี้ผมผมไม่พูดเรื่องนี้นะฮะเพื่อไม่เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปเดี๋ยวจะซ้ำด้วยดังนั้นผมพูดประมาณนี้ว่า พระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในท่านทุกคนบางคนนึกว่าอันเดียว แต่พระวิญญาณทั้งเจ็ดเนี่ยมีมีองค์ประกอบหลายส่วนคือวิญญาณของพระเจ้าสติปัญญาความรู้ความเข้าใจความยำเกรงอะไรทั้งหลายเจ็ดประการ ถ้าท่านรู้อันนี้แล้วท่านจะแบบดำเนินชีวิตได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ ไปต่อเลยนะฮะ และตรงหน้าพระที่นั่งนั้นเป็นเหมือนอย่างทะเลแก้วที่ใสเหมือนแก้วผลึก นะฮะและบริเวณรอบพระที่นั่งทั้งสองข้างนั้นมีสิ่งมีชีวิตสี่ตนที่มีตาเต็มทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะนี่คือ ใครคือใครเขาบอกว่านี่คือเซราฟิม หรือทูตสวรรค์รอบล้อมพระองค์รอบล้อมพระเจ้า มีตาทั้งข้างหน้าข้างหลังที่เขาบอกพระองค์ทรงสัพพัญญูเนี่ยนอกจากผ่านกาลเวลาแล้วผ่านทูตสวรรค์ของพระองค์ด้วยเซราฟิม นะฮะเนี่ยฮะ พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งมีชีวิต ที่หนึ่งนั้นมีเอ่อเหมือนสิงโต สิ่งมีชีวิตที่สองนั้นเหมือนโค นะฮะเอาให้ดูรูปพวกนี้ก่อนนะฮะสิ่งมีชีวิตที่สามนั้นมีหน้าเหมือนอย่างมนุษย์และสิ่งมีชีวิตที่สี่เหมือนนกอินทรีกำลังบินอยู่อ่ะก็คือเป็นอะไรมีสิ่งมีชีวิตสี่อย่าง นะเหมือนสิงโตเหมือนโคหรือวัวหน้าเหมือนมนุษย์ นะฮะแล้วก็เหมือนนกอินทรีซึ่งบอกมีปีกด้วยนะฮะตะกี้เนี่ยนะฮะอ่าโอเค เราก็ได้ภาพจำลองมาจาก บางคนที่เขาจินตนาการตามตามบันทึกอันนี้แล้วเขาก็วาดแบบนี้ก็เออน่าสนใจอันนี้น่าจะเป็นเกมหรือเปล่า นะฮะเป็นเกมที่นำไอเดียมาจากพระคัมภีร์นี่เองนี่คือเซราฟิมนะครับ โอเคอ่านี่ภาพวาดนี้ก็ชัดขึ้นมาอีกนิดนึง สิ่งมีชีวิตที่ทั้งสี่นั้นแต่ละตนมีปีกหกปีกและมีตาอยู่รอบๆและข้างในเต็มไปหมดและพวกเขาร้องตลอดวันตลอดคืนไม่ได้หยุดเลยนะครับออกเสียงตลอดเลยนะบอกว่าไงบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์องค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้เคยผู้ทรงเคยเป็นอยู่ ผู้ทรงเป็นอยู่และผู้ที่จะเสด็จมานะเป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนั่นเอง พระเจ้าเป็นนิรันดร์กาล แล้วทำไมแล้วทำไมสิ่งมีชีวิตทั้งสี่เนี่ยต้องร้องตลอดเวลา นะเราก็ศึกษาข้อมูลเราก็พบว่าพระเจ้าทรงพระพิโรธ ต่อโลกมนุษย์มากแล้วก็โกรธ นะฮะพระองค์มีฤทธานุภาพมากแต่ถ้าพระองค์โกรธเวลาพระองค์ก็จะเสียเสียพระสง่าราศีของพระองค์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จึงต้องย้ำเตือน ว่าพระองค์ทรงบริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วก็บริสุทธิ์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้คือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดพระองค์อย่าโมโห นะฮะบอกพระองค์เหมือนเหมือนมีคนบอกใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะพอพระองค์มีพลังมากดังนั้นการที่จะควบคุมพลังได้คือพระองค์ต้องสงบ ต้องนิ่งไม่โกรธไม่พระพิโรธ ยอห์นเห็นเขาโอ้บันทึกตลอดยอห์นเขาไม่พูดอะไรฮะยอห์นเขาก็บันทึกอย่างเดียว งั้นเราก็เห็นภาพของสวรรค์ผ่านนิมิตที่ยอห์นเห็น นี่นี่คือสิ่งที่เขานำมาเล่าให้เราฟังแน่นอนเราเข้าใจยากเราต้องค่อยๆศึกษาถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรฮะอย่าไปซีเรียสนะฮะบางคนถึงซีเรียสบอกอันนี้คือการสอนผิดตีความผิดมันไม่ได้มีรูปแบบเดียวพี่น้อง มันมีรูปแบบมากมายให้นั่นศึกษานะฮะบางคนผมเสนอตำรับตำราเขาบอกเขาเขาไม่ฟัง เขาบอกเขาให้พระวิญญาณนำอันนี้ผมกลัวนะฮะผมผมว่าน่ากลัวกว่าผมอ่านตำราอีก เพราะท่าน วิญญาณที่ท่านเชื่อมต่อถ้ามันไม่ใช่พระเจ้านี้ท่านจบเลยนะ ดังนั้นท่านต้องฟังดีๆใช้สติปัญญานะหนึ่งในเจ็ดของพระวิญญาณของพระเจ้านี่คือสติปัญญา คือความเข้าใจท่านต้องมีปัญญาด้วยท่านต้องเข้าใจด้วย นะแล้วท่านต้องมีความรักด้วย ความรักอย่างเดียวไม่ได้เข้าใจอย่างเดียวไม่ได้ท่านต้องโอเพน บางคนมาขอให้ผมแบบเฮ้ยช่วยเปิดใจหน่อยเปิดใจเรื่องอะไรที่ผมเป็นกลางที่สุดแล้วนะผมรู้สึกผมเป็นกลางที่สุดแล้วในการสอนเอ่อพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยพยายามที่จะไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งหรือฟันธง ผมจะไม่ฟันธงนะฮะ preterist ผมก็สนใจแนวคิดของเขา futurist ผมก็ชอบ นะฮะ ดังนั้นผมก็นำเสนอทั้งสองสองแบบ นะครับจะเป็นแต่วิวรณ์เนี่ยเป็น idealist หรือ spiritual คือเป็นรูปของอะไรสัญลักษณ์หมดเลยที่ท่านดูเนี่ยก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์มันจะสื่ออะไรนะฮะสิงโต โคหน้ามนุษย์ นกอินทรีนะมีคนก็ตีว่าอ๋อนี่คือพระกิตติคุณสี่เล่ม มัทธิวมาระโกลูกายอนนะก็เป็นเป็นตีความย้อนหลังกลับไปอีก เพราะว่ายอนเขาเขียนแบบนี้มันก็ต้องตีความกลับไปกลับมาดังนั้นเราก็พยายามทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ นะครับแต่เอาเรื่องที่เราเข้าใจก่อนนะฮะเพราะชั่วโมงที่เราจะคุยเนี่ยมันไม่ได้ยาวมาก ครับต่อมาเมื่อใดก็ตามที่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ถวายพระสิริพระเกียรติและคำขอบพระคุณแด่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งและผู้ทรงพระชนอยู่ตลอดไปเป็นนิจนั้นอ่านี่คือ concept นะที่เราพูดมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ดังนั้นพระองค์ตอบสนองคำอธิษฐานได้ นะแล้วข้อสิบบอกว่าไง ข้อสิบบอกว่าผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่ท่านก็ทรุดตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ผู้ทรงประทับ พระบนพระที่นั่งนั้นและนมัสการพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ตลอดไปเป็นนิจและถอดมงกุฎออกวางตรงหน้าพระที่นั่ง นะฮะ นี่คือการ นอบน้อมการซีโลละของผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่คน เวลาก็ก็ ถ้าเปรียบเป็นเวลานะ ถ้าผมตีความถูกนะหลายคนอาจจะตีอย่างอื่นนะถ้าเอาผู้อาวุโสทั้งยี่สิบคนคือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ สยบต่อพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เอเมน พระองค์อยู่เหนือกาลเวลาครับพระองค์ทรงสัพพัญญูรู้ทุกอย่างได้ยินได้เห็น นะฮะได้ฟังได้เข้าใจ ได้ตอบสนองนะครับ แล้วก็ตรงนี้บอกว่าอะไรเขาร้องว่าไง องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควร ที่จะได้รับพระสิริพระเกียรติและฤทธานุภาพเพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งและสรรพสิ่งก็ดำรงอยู่และถูกสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์โอ้นี่เป็นไฮไลท์เลยนะ ของบทที่สี่นะมันมีแค่สิบเอ็ดข้อพี่น้อง กำลังจะบอกว่าอะไรกำลังจะบอกว่า พระเจ้าเนี่ยทรงสมควรได้รับการสรรเสริญเพราะพระองค์สร้างสรรพสิ่ง งั้นทุกสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยรู้ นะฮะว่าเมื่อถึงวันนั้นเมื่อพบพระองค์เนี่ย ทุกคนทุกอย่างจะยอมศิโรราบต่อพระองค์ เหมือนผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่อยู่นานมากเป็นการเวลาที่นานมาก นะฮะยอมสยบแล้วแล้วเมื่อเมื่อการเวลายอมสยบยอมต่อพระองค์เนี่ย ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง เพราะเวลาหยุดใช่ไหมแล้วก็โลกของพระองค์ก็จะเริ่มต้นดังนั้นเยรูซาเล็มใหม่ที่จะมารับผู้เชื่อเนี่ยแล้วโลกก็ถึงการอวสานเนี่ย ก็จะเป็นเช่นนั้นแหละ เป็นไงฮะฟังวันนี้สั้นๆนะไม่ยาวนะฮะเพราะว่าผมผมคิดว่าท่านไปฟังย้อนหลังได้ จากจากวิวรณ์เพราะผมเคยบรรยายไปแล้วนะทั้งยี่สิบสองบทยี่สิบสองตอนแต่มีตอนพิเศษด้วย ใน YouTube แต่วันนี้มาขยายเพราะว่าจะเน้นเรื่องพระเจ้าของยอห์นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ นะฮะแล้วก็อยากให้เป็นพระเจ้าของท่านด้วยงั้นท่านไปฟังผม ซีรีส์ทั้งห้าตอนเนี้ยแล้วท่านลองทบทวนชีวิตดูว่า พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เนี่ยเป็นพระเจ้าของท่านหรือเปล่าหรือว่าท่านยังลังเลใจหรือท่านยังถือเจ้า เอ่ออะไรมีข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย ถือทั้งพระเยซูถึงถือพระอื่นด้วยหรือว่าถือพระเจ้าแล้วก็ถือเงินทองด้วยนะฮะถ้าลองพิจารณาดูนะว่าท่านถืออะไรกันแน่ แล้วถ้าท่าน มองแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่ SophiaMedia ทำเนี่ยเป็นพระพร แล้วผมก็บอกแล้วผมมีแผน มีแผนที่จะไปสอนที่จากชายขอบ ของประเทศไทย นะเจ็ดแห่งทำไมต้องเจ็ดแห่งคืออยากให้มันสอดคล้องกับเจ็ดคริสตจักรอยากทำเป็นโปรเจกต์ เจ็ดสถานที่นะแต่ผมยังไม่ได้เปิดเปิดถวายทรัพย์นะผมแค่เขียนโปรเจกต์ก่อนผมอยู่ในหัวผมผมอยากไปสอนพระคัมภีร์สองวันหนึ่งคืน ตามคริสตจักรต่างจังหวัดนะอาจจะไม่ต้องชายขอบก็ได้ต่างจังหวัดก็แล้วกันเริ่มต้นที่เจ็ดคริสตจักรก่อนเจ็ดแห่ง งั้นท่านใดสนใจลองติดต่อมาบอกอยากให้ไปสอนผมจะได้เริ่มโปรเจกต์แล้วก็เริ่มขอ donate ขอคนร่วมถวายสนับสนุนโปรเจกต์ให้มันเดินไปนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันควรใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แต่เริ่มต้นมันก็จะมีค่าหนังสือเพราะผมอยากมอบหนังสือให้ให้กับพี่น้องคริสตจักรต่างๆสองมีค่าเดินทาง สามที่พักอาหารแค่นั้นเอง นะประมาณสี่อย่างค่าตัวผมไม่เอา นะฮะเพราะผมถือว่าผมรับใช้พระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าเพิ่มเติมเอง งั้นสี่อย่างนี้เป็นค่าใช้จ่าย ถ้าพี่น้องสนใจก็สนับสนุนได้เดี๋ยวผมยังไม่เปิดนะเดี๋ยวขอขอให้ให้ผมสรุปวันได้ก่อน นะตอนนี้อธิษฐานอยู่นะครับ แล้วก็แน่นอนถ้าท่านสนใจอธิษฐานปกติสนับสนุนภารกิจด้านพระวจนะซึ่งปัจจุบันมีพี่น้องสนับสนุนเสมอและหลายท่านที่ชมก็รู้สึกเป็นพระพรก็เป็นพระพรย้อนกลับมาก็ท่านสามารถสนับสนุนเราได้นะครับร่วมใจกันอธิษฐานนะครับขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้า ที่ยังคง ชัดเจนที่ยังมีชีวิตพระวจนะที่ยังเคลื่อนไหวในชีวิตของเราบางครั้งเราอ่อนด้อยเรื่องสติปัญญาและความเข้าใจ บางครั้งก็เป็นการอวดดีอวดอ้างถึงความรู้เหนือคนอื่น และถ้าเป็นข้าพระองค์เองขอพระองค์ทรงอภัยด้วยและยกโทษให้และขอให้ข้าพระองค์หลายทอมใจลง ฟังซึ่งกันและกัน แน่นอนทุกคนมีพระพรและมีเหตุผล ที่เขากล่าวถึงสิ่งต่างๆในอนาคตโลกเราหวังใจว่าสิ่งเหล่านี้จะขับเคลื่อนไป และเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยและรักษาความเชื่อ จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันใหม่วันอาทิตย์นะฮะซึ่งจะมีซีรีส์ใหม่แล้วด้วย นะซีรีส์ที่ชื่อว่าทอมใจซีรีส์ นะคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านสนใจก็ติดตามรับชม ทุกเช้าวันอาทิตย์ได้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ